สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาแกะกล่องพัสดุนะครับ น่าจะเป็นวันหยุดอีกสักวันนะพี่ๆจ๋า มาแกะกล่องพัสดุทั้งหมดสามกล่องนะครับ วันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่าพัสดุหรือพระเครื่องที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะ กล่องแรกจากไปรษณีย์ไทยครับ นะส่งอะไรเข้ามานะครับ อ่าเอาแบบง่ายๆเลยนะ เรียวๆเลยนะครับ ไปรษณีย์ครับ กล่องแรก อ่าห่อหุ้มดีนะครับ แพ็คดี โอเค มีทั้งหมดสี่กล่องนะครับ นะเอาแบบเร็วๆง่ายๆเลยนะ สี่กล่องนะครับ ชมทีละองค์ มีรุ่นใดกันบ้างสี่กล่องนี้ นะครับ ท่านแรกนะครับ กล่องที่หนึ่ง อุ้ย พี่ๆครับ โอ้โห ลื่นมากเลยนะนะขอโทษด้วยครับ นี่ครับ องค์แรกครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่หลิวครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่หลิวรุ่นรวมพุทธคุณโอ้โห เนี่ยของสวยเลยครับ นี่ฮะล็อกเก็ตหลวงปู่หลิวรุ่นรวมพุทธคุณครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ หลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณท่านร่วมกันจัดสร้างและปลุกเสกในปี สามแปด นะครับ สร้างไว้แค่เพียง อ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะครับ นะสร้างไว้แค่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ นะอยู่ในชุดของขวัญกรรมการด้านหลังจะปิดแผ่นนวโลหะมีคำว่าเฮงเงินทอง ต่อโค้ดดอกจันนะครับฝังติดผงพุทธคุณนะครับ จีวรและก็เส้นเกศาอยู่ด้วยครับ นะนี่คือหนึ่งใน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับสวยมากองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไป กล่องที่สองครับ องค์ว้าวพี่ๆจ๋า องค์ที่สองนี้คือหนุมานนะครับ หนุมานรุ่นรวมพุทธคุณครับดูครับจี๊ดเลยแหละ หนุมานรุ่นรวมพุทธคุณเนื้อนวโลหะนะครับหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณท่านร่วมกันจัดสร้างและปลุกเสกในปีสามแปดนะครับสร้างแค่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับนะด้านหลังจะต่อโค้ดนะครับ นะด้านหลังต่อโค้ดนะครับ แล้วก็ใต้ฐานจะอุดผงพุทธคุณจีวรและก็เส้นเกศา นะครับ มีชนวนมวลสารของหนุมานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ผสมอยู่ด้วยนะครับ ในหนุมานรุ่นนี้ นะรุ่นรวมพุทธคุณปีสามแปดแล้วสวยครับ นะครับ งดงามมากจริงๆครับหนึ่งในเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับรุ่นรวมพุทธคุณสององค์เลยนะสององค์แรกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาชม นะฮะอีกสองกล่องนี้ อองค์ไม่ใหญ่ครับองค์ไม่ใหญ่ อุ้ยนี่คือเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกครับ โอ้ยสวยและแดงแป๊ดเลยครับพี่ๆนี่คือเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ เนื้อทองแดงอุ้ยแล้วแดงแป๊ดเลยครับ นะปีสามเก้าครับ นะ นะครับ พร้อมเลี่ยมทองสวยมากครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับจิ๋วเปิดโลกองค์ที่หนึ่ง จิ๋วเปิดโลกองค์ที่สองครับโอ้โหแดงแป๊ดเลยพี่ๆโอ้พร้อมทองหนาด้วยนะครับ นะเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกปีสามเก้าครับนะพร้อมเลี่ยมทองนะครับเปิดโลกเปิดลู่ทางทำมาหากินเปิดช่องทางทำมาค้าขาย เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับอ่า สององค์ อันนี้ก็น่าจะใช่นะผมว่านั่นใช่จริงๆด้วยครับองค์ที่สามครับ เต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกพร้อมเลี่ยมทองครับแดงแป๊ดเลยแดงแป๊ดเลยครับ สวยสมบูรณ์มากสวยสมบูรณ์จริงๆครับ เต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกปีสามเก้าครับ แล้วก็ องค์สุดท้ายองค์ที่สี่ ของอ่าอันนี้เป็นเต่าจิ๋วเช่นเดียวกันครับอู้ดูทองหนามากพี่ๆนะครับเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกปีสามเก้าพร้อมเลี่ยมทองครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับรุ่นนี้ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะรุ่นเปิดโลกครับอ่ากล่องแรกมีทั้งหมดหกองค์ครับ นะเปิดพัสดุกล่องแรกมีทั้งหมดหกองค์ครับมีล็อกเก็ตรุ่นรวมพุทธคุณนะครับล็อกเก็ตรุ่นรวมพุทธคุณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญรุ่นรวมพุทธคุณนะครับปีสามแปดแล้วก็หนุมานรุ่นรวมพุทธคุณเนื้อนวโลหะนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ปีสามแปดเช่นเดียวกันครับ และก็เซตนี้สี่องค์เป็นเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกเนื้อทองแดงปีสามเก้าครับนะแล้วเดี๋ยวมาแกะกล่องพัสดุกล่องต่อไปครับ อ่ะกล่องนี้จาก เจ แอนด์ ที อ่า เอาง่ายๆเลยนะ นะครับน่าจะเป็นวันหยุดของพี่ๆหลายๆท่านนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ นะรับเช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวและก็เปิดให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวและก็เปิดประมูลด้วยนะนะครับ นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกองค์รับประกันพระแท้ให้พี่ๆตลอดชีพเสมอครับ อ่า กล่องที่สองครับ โอ้โห หลายองค์มากๆเลยพี่ๆหนึ่งสองสามสี่ห้าองค์อ่ะเดี๋ยวมาดูองค์แรกนะครับ รุ่นอะไร ว้าวรุ่นเปิดโลกครับ รุ่นเปิดโลกครับพญาเต่าเรือนรุ่นเปิดโลกปีสามเก้าครับโอ้องค์นี้สภาพใช้ครับพี่ๆอ่ะ นะองค์นี้สภาพใช้เดี๋ยวมาเปิดประมูลนะเดี๋ยวผมเปิดประมูลให้นะครับ นะเปิดประมูลให้นะครับ เนี่ยท่านใดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะเต่าเต่าพญาเต่าเรือนรุ่นเปิดโลกพิมพ์ใหญ่ปีสามเก้าครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับสภาพใช้นะเดี๋ยว เดี๋ยวมาแบ่งปันกันในลานประมูลนะครับ อ่าแล้วก็ หลายๆท่านไม่ทราบว่าผมประมูลทางไหนผมก็ประมูลทางช่อง YouTube นี่แหละครับนะถ้าท่านกดติดตามไว้นะเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับมันจะมีข้อความแจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะพี่ๆจ๋าว่าช่อง YouTube ที่พี่ๆติดตามผมอยู่ตอนนี้มีการ ไลฟ์สดอยู่นะครับโอ้โห องค์นี้พี่ๆนี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นเจ้าสัวจัมโบ้ครับ เจ้าสัวจัมโบ้เนื้อทองฝาบาทพิมพ์ใหญ่จัมโบ้นะจัดสร้างเพื่อฉลองอายุครบ เก้าสิบ ปีของหลวงปู่หลิวในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ สวยมากสวยมากครับ เจ้าสัวจัมโบ้ครับ นะใครอยากเป็นเจ้าสัวเฉินสี่เฉินสี่นะพี่พี่จ๋านะครับอ่าเดี๋ยวมาเปิดประมูลให้นะครับ องค์ที่สาม องค์นี้คือพระสมเด็จนะครับ นี่องค์นี้คือพระสมเด็จนะครับหลังยันครูหรือยันลึลือนะครับปั๊มยันลึลือสีแดงและก็ฉลองอายุครบ แปดสิบเจ็ด ปีของหลวงปู่หลิวในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ นะองค์นี้นะมีกระเทาะครับนี่ฮะมีหักปลายหน่อยแต่เนื้อจัดมาก นะเนื้อจัดมากปี สามสิบห้า นะจัดสร้างและปลุกเสกพร้อมกับพระสมเด็จรุ่นสารพัดนึก และพญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปี สามสิบห้า ครับนี่คือพระสมเด็จเนื้อผงพุทธคุณครับสวยมาก นะมีกระเทาะตรงนี้เดี๋ยวมาเปิดตับตับให้นะเปิดตับตับให้นะครับ เปิดประมูลให้อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกันนะครับนะเนื้อผงพุทธคุณปีสามสิบห้าครับหายากมากแล้วตอนนี้ แล้วต่อไปองค์นี้ อันนี้องค์เล็กครับองค์ขนาดเล็กครับพี่ๆ พระเจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จนี่คือเต่าจิ๋วมหาเสน่ห์ครับ เต่าจิ๋วรุ่นแรกมหาเสน่ห์โอ้โหผิวแดงแป๊ดเลยสวยมาก นะเต่าจิ๋วรุ่นแรกมหาเสน่ห์ครับ สวยมากสวยและแดงครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับรุ่นแรกครับมหานิยมมหาเสน่ห์เป็นเลิศนะครับ แล้วสวยจริงๆครับพี่ๆอ่าสวยสวยสวยเลย นะองค์ที่สี่อ่ะต่อไปองค์ที่ห้าครับ ว้าวนี่คือพญาเต่าเรือนนะครับ ของหลวงปู่หลิวฉลองอายุครบแปดสิบห้าปีปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับหรือเรียกว่ารุ่นฉลองกุฏินะครับหรือเรียกว่ารุ่นฉลองกุฏิเนื้อทองแดงรมดำปีสามห้าครับพี่ๆนะสวยๆเลยครับด้านหลังเป็นยันวนต่อโค้ดนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะสวย นะสวยสมบูรณ์เลยครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับอ่า โอ้โห นะครับอ่ะกล่องสุดท้าย นะทุกองค์บอกเลยพระแท้พรึบครับ <laughs> เล่นของแท้สบายใจครับพี่พี่จ๋านะครับนะไม่ต้องเครียดครับไม่เป็นภาระลูกหลานนะครับ นะเก็บบูชาของแท้นะครับ นะฮะ ต่อไป นะฮะ กล่องที่สามครับ กล่องที่สาม อ่าห่อดีแพ็คดีครับ เดี๋ยวมาชมกัน กล่องเอ้ยกล่องที่สามมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดองค์ครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาดูครับ องค์แรกครับ อุ้ยนี่คือนานๆจะมาองค์หนึ่งนะนานๆจะมาสักองค์นะครับนี่คือเหรียญ รุ่นหายห่วงครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนื้อตะกั่วนะครับจะจานยัน เนี่ยจานยันหน้าเหรียญเต็มเลยพี่ๆแล้วเหรียญสวยมาก นะบูชาแล้วหายห่วงหมดความกังวลใจครับปีสามเจ็ดครับ นะสวยๆเลยครับ นะเหรียญที่หนึ่งครับอ่าต่อไป องค์นี้ชื่อว่าพญาเต่าเรือน รุ่นพุทธคุณนะครับพุทธคุณหลวงปู่หลิวเนื้อทองแดงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ต่อโค้ดด้านบนนะคมชัดลึกและผิวแดงๆเลยครับ พุทธคุณหลวงปู่หลิวก็ไม่ว่าจะโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีคงกระพันชาตรีเป็นเลิศนะรวมอยู่ด้วยกันเลยครับ นะปีสี่สองแล้วสวยแดงเลยครับพี่พี่จ๋า พุทธคุณหลวงปู่หลิวครับ อ่าสองต่อไป องค์ที่สามครับ อันนี้เป็นเหรียญครับพี่พี่ว้าวสวยจริงๆนะครับนี่คือเหรียญรุ่นสารพัดรวยนี่คือเหรียญรุ่นสารพัดรวย ต่อโค้ดเฮงปี สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นะครับองค์นี้เป็นเนื้อ ทองฝาบาทกะไหล่ทองทองฝาบาทกะไหล่ทองด้านหลังเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณปีสามเก้านะครับ นะหลวงปู่หลิวจัดสร้างเหรียญรุ่นสารพัดรวยณวัดไร่แตงทองในปีสามเก้าต่อโค้ดเฮงทำอะไรก็รวยทำอะไรก็เฮงครับนะสวยด้วยครับนะเหรียญที่สามครับต่อไป พระดูง่ายนะครับพระหลวงปู่หลิวพระแท้ดูง่ายสบายตาครับ นะผมพยายามจะหาสวยๆมาให้พี่ๆแล้วคัดนะเฉพาะสวยและแท้ <laughs> นะครับแต่ก็จะมีบางองค์อย่างเงี้ยสภาพนะสภาพใช้มาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเปิดให้กินตับกันเดี๋ยวเปิดให้กินตับกันนะครับอย่างเงี้ยนะครับชำรุดอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเปิดให้กินตับนะครับ นะก็จะมีราคาลดอ๋ออันนี้ก็เหรียญนะฮะรุ่นหายห่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ นะเห็นไหมจะมีเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์มากจะมีรอยจานยันเต็มหน้าเหรียญเลยครับพี่ๆรอยจานยันเห็นไหม นะจานยันอักขระนะครับ นะสวยสมบูรณ์เลยหายห่วงครับนะจะไม่มีห่วงนะรุ่นนี้เขาเลยเรียกว่ารุ่นหายห่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ นะบูชาแล้วหายห่วงหมดความกังวลใจครับ นะองค์ที่สี่ละนะต่อไปองค์ที่ห้าครับ ว้าวว้าวว้าว นี่คือพญาเต่าเรือนนะฮะรุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิวนี่ครับพุทธคุณ หลวงปู่หลิวเนื้อทองฝาบาทครับดูง่ายเนื้อทองฝาบาทจะออกเหลืองอลามเลยองค์นี้นะครับ นี่ฮะจมูกสวยนะฮะหล่อเต็มสวยสมบูรณ์ครับ รุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิวหล่อโบราณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับเนื้อทองฝาบาทตอก เขาเรียกว่ามีโค้ดหล่อโค้ดหล่อก็คืออยู่ในองค์พระตรงกลางนี่ครับแล้วก็จะมีโค้ดตอกอยู่ด้านบนนี้ครับ สมบูรณ์เลยครับเนื้อทองฝาบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับพุทธคุณหลวงปู่หลิว นะแท้ครับ สวยๆเลยต่อไป ห้าองค์แล้วเหลืออีก สององค์มันมีทั้งหมดเจ็ดองค์นะฮะนะ องค์นี้ พญาเต่าเรือนรุ่น รุ่นอะไรครับเฮงแสนเฮง นี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นเฮงแสนเฮงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ เฮงแสนเฮงพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์เจ้าทรัพย์นะเจ้าทรัพย์ครับดูครับจมูกโด่งนิ้วครบ ผิวสวยมากนะเป็นเนื้อนวะโลหะแน่ๆเลยครับ นะฮะนี่ครับหลวงพ่อหลิวปนโกสร้างปีสามเก้าเฮงแสนเฮงพอเฮงแสนเฮงแล้วนะปลายยันจะมีคำว่ารวยเลยรวยไอ้รวยรวยครับนะทำอะไรก็เฮงทำอะไรก็รวยครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พิมพ์เจ้าทรัพย์ครับ นะหายากครับนะ ชื่อดีเป็นมงคลด้วยองค์ที่หกต่อไปองค์สุดท้ายองค์ที่เจ็ดครับ องค์สุดท้ายนี้นะครับ เนื้อทองแดงและแดงแป๊ดเลยนะครับ องค์สุดท้ายนี้ชื่อว่าพญาเต่าเรือนรุ่นแซยิดเก้าสิบห้าปีเต่าค้าขายเต่าโชคลาภครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนื้อทองแดงอู้องค์นี้ ติดนิดเดียวครับมีรอยนะอันนี้เกิดจาก แม่พิมพ์แน่ๆเลยครับตอน นะตอนปั๊มมีเศษเหล็กเข้าไปนะก็เลยทำให้มีรอยนะครับแต่พระเนี่ยสวยเดิมเลยนะแดงแป๊ดเลยครับดูครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเปิดไปเจอกันในลานประมูลนะพี่ๆจ๋านะครับ รุ่นแซยิดเก้าสิบห้าปีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ นะหลวงปู่หลิวเป็นผู้จัดสร้างและปลุกเสกนะครับอ่ะบอกเลยว่าพระเซตนี้ครับ ผ่านตาแล้วแท้ทุกองค์ครับ นะฮะผ่านตาผ่านมือและแท้ทุกองค์ครับไม่ว่าจะเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกล็อกเก็ตรุ่นรวมพุทธคุณหนุมานรุ่นรวมพุทธคุณ นะพญาเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่รุ่นเปิดโลกพญาเต่าเรือนรุ่นเจ้าสัวจัมโบ้นะครับพระสมเด็จนะครับ นะ แล้วก็เต่าจิ๋วรุ่นแรกมหาเสน่ห์นะฮะรวมถึงเหรียญรุ่นหายห่วงปีสามเจ็ดเหรียญรุ่นนะพญาเต่าเรือนรุ่นฉลองกุฏิพญาเต่าเรือนรุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิวนะครับพญาเต่าเรือนรุ่นเฮงแสนเฮงเหรียญรุ่นสารพัดรวยและ รุ่นแซยิดเก้าสิบห้าปีครับอ่าทุกองค์นะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเสมอครับพี่ๆจ๋าวันนี้ก็ ต้องนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ